เก่าๆมาแล้วก็ดีเนี่ยนะครับก็ผมอยากให้ให้ยุติกันไปนะครับแล้วเริ่มต้นใหม่โอกาสประเทศไทยจะปฏิรูปได้
ครับ อืม
มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนนะครับที่ที่สนใจเรื่องนี้ช่วยอยู่นะครับ
ครับ
แล้วเรื่องนิดนึงนะครับเรื่องที่พันธมิตรฟ้องในเรื่องเรียกคืนปตทเนี่ยผมเห็นด้วยเลยสมเหตุสมผล
อืม ครับ ครับ
นะครับ
แปรรูปใช่ไหม
ที่แปรรูปนะฮะ
ครับ
ต้องทำครับ เพราะว่าเรื่องทุจริตคอร์รัปชันสำคัญสำคัญที่เปิดอยู่ที่เราเห็นเป็นส่วนหนึ่งน้อยนิดเท่านั้นเองนะฮะอีกหลายเรื่องที่ถ้าเปิดขึ้นมานะครับพี่น้องเนี่ยจะอึ้งเลย
ครับ
และขบวนการตรวจสอบพอตรวจสอบได้นักการเมืองเนี่ยก็หนีไปต่างประเทศหมดนะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้ครับผม
ครับ ครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณพี่วิชุมีอะไรสั้นๆเชิญฮะ
ครับ ก็อยากจะขอบคุณ อองค์กรต่างๆนะครับ
ครับ
คือพวกเราเป็นชาวบ้านตัวน้อยๆฮะกำลังจะต่อสู้
ครับ
มันไม่มีหรือมีก็แบบแผ่วซะเหลือเกินแล้วก็ผู้มีอำนาจวาสนาเขาก็ไม่เห็นความสำคัญของเรา
ครับ ครับ
เราได้อย่าง พี่ประเทือง
อืม
มาช่วยท่านส่วนหนึ่งได้จากท่านสวส่วนหนึ่งแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นี่ผมปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทางสภาทนายความนี่
ครับ ครับ
ได้ฟ้องศาล คดีศาลปกครองสูงสุดนะฮะไอ้แผนกสิ่งแวดล้อมนี่ครับเพราะว่าเราเองอ่ะ
ครับ
ถ้าจะสู้ด้วยกำลังตัวน้อยๆนะครับคงไม่มีปัญญาที่จะสู้ได้ครับดังนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้ให้ความเมตตา แล้วช่วยเป็นปากเป็นเสียงแทนเรานะครับ
ครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เหนื่อยยากแล้วก็แวะเวียนมาสภากาแฟสภาประชาชนนะครับ ขอบพระคุณครับ วันนี้ลารายการเลยครับ